นี่ครับ2 บาท2 บาทแซนด์วิชนะครับ2 บาท2 บาท
สวัสดีค่ะหนูชื่อพัน
สวัสดีค่ะหนูชื่อเอมค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อพิงค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อปิ่นค่ะ วันนี้
ผมจะพาเพื่อนๆขายแซนด์วิชครับ
ตลาดนัดนักเรียน
โรงเรียนบ้านเขาทะลุ
ไปชมกันเลยครับ
นี่เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาทะลุค่ะตำบลเขาทะลุค่ะอำเภอสวี
จังหวัดชุมพรค่ะ ใส่ผงปาปริก้าหรือ
วันนี้ที่โรงเรียนบ้านเขาทะลุมีกิจกรรมตลาดนัดนักเรียนค่ะ
โอเค ไม่ทราบเหมือนกันของครูเหรอไม่ของครู ของใครลูก ขายอะไรคะลูก
ผัดมาม่าครับกับข้าวเหนียวไก่ครับ
ที่เรานะครับระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ศิลปินอยู่ไหนนะครับศิลปินอยู่ที่ไหนแล้ว เก็บตัวอยู่นะครับเก็บตัวอยู่ เก็บเป็นเย็นเลย
บาทแล้วจ้า มาเลยจ้า5 บาท5 บาทจ้า
ขายอะไรคะ
ขายผักไส้กรอกแล้วก็น้ำค่ะ
อันนี้คืออะไรลูก
ข้าวหมูทอดค่ะ
ขายอะไรครับโบ๊ท
ขายข้าวกรอบค่ะ ยำไก่ยำไก่แล้วก็ยำไก่ค่ะ พวกเราขายน้ำค่ะ วันนี้พวกเราจะขายแซนด์วิชค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ แซนด์วิชนะครับ2 บาท2 บาทแซนด์วิชนะครับ2 บาท2 บาท แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย